ไม้ป่า3 ปีนะอ่ะนี่สมอพิเภกเหมือนกันเพื่อนดูใบมันกินจนกลนอันนี้ใกล้ๆเนี่ย มันกินใบจนกลนเลยเพื่อนเห็นป่ะเนี่ย กลนหมดเลย ดีแล้วที่มันกิน ใบพวกนี้มันไม่มากินไม้ผลเราไงคือถึงมันจะกินไม้ผลมันก็กินน้อยลงเพราะมันมีอะไรให้เขากินไง มันอยู่ด้วยกันนะมันก็ต้องแบ่งๆกันเห็นป่ะเพื่อน ใช่ไหมแต่ใบไอ้พวกนี้มันก็กินเหมือนกันกินน้อยเพราะมันขมอะ ขมมากเลยมันก็เลยไม่ค่อยกินไงสะเดาอะ ต้นสะเดานะครับ ทำสมผสานมันก็ดีอย่างนี้แหละครับผม นี่ผมบอกไปยังต้นอุทุมพรทำตอนะ เอาฟิกพันธุ์ดีอ่ะเนี่ย เอาสายพันธุ์ดีๆมาเสียบ นะครับ มันเป็นเขาเรียก พืชตระกูลเดียวกันเสียบแล้วมันก็ติดเนี่ย นะครับนี่ผมก็ตอนขยายพันธุ์ก็มีเนี่ยออกรากออกอะไรแล้วครับเนี่ย เพื่อน เริ่มออกรากอะไรแล้ว เดี๋ยวต้องขยายแล้วเนี่ยจริงๆไม่เกินเวลาเขาเนี่ย จริงๆต้องรีบทำนะ แต่สงสัยจะไม่ทันละ <laughs> โอ้ย งานมันเยอะอะ ปลูกไม่ทันนะคิดดูเพื่อน ขนาดนั้นเลยอ่ะ ก็ ไม่ได้ปลูกก็ปล่อยไว้งี้ก่อนแหละ พอเดี๋ยวเสียบยอดเสียบทุกนู่นนี้อีกว่าวุ่นวายไปหมดเลย มีอะไรสนุกสนุกทำเยอะเลยในสวนเนี่ย นี่ก็เป็นมะเดื่อฝรั่งนี่ก็เป็นสายพันธุ์เทพอีกนะเนี่ย คือมะเดื่อฝรั่งมันมีสายพันธุ์นะนี่ก็เป็นสายพันธุ์เทพๆแหละที่มันหอมอร่อยผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เนี่ยก็มาเสียบกับ ตอมะเดื่อฝรั่งเหมือนกัน นะครับ นี่ต้นอุทุมพรอุทุมพรนี่ที่ทำตอนี่โตเร็วมากอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างที่เสียบนี่เสียบไปแล้วจะเป็นงี้เห็นไหมเพื่อนเนี่ยเอาสายพันธุ์อื่นมาเสียบเพื่อนดูใบนี่นี่คือใบของอุทุมพรใช่ปะ อันนี้คือใบของฟิกสายพันธุ์เทพที่อร่อยอร่อยอยู่นี่เนี่ยมันที่ฉีดยาเข้ามาเห็นปะมีหนอนนะเพื่อนเห็นปะ เนี่ย <laughs> ผมไม่ได้อยู่ถ้าผมอยู่ผมฉีดไอ้พวก สารชีวภาพเนาะที่เป็นบิวเรียเนาะ หรือว่าเมทาลาเซียมอะ ที่มันจะฆ่าหนอนคือมันจะบอกว่าฆ่าหนอนเลยมันค่อยๆทำให้หนอนแบบ ป่วยอะ ประมาณนั้นอะ มันก็ค่อยแบบพอติดเชื้อในหนอนมันก็ค่อยๆตายแต่มันไม่เป็นอันตรายกับคนกับสัตว์ นะครับบิวเรียกับเมทาลาเซียมนะเพื่อน เนี่ย